สวัสดีชาว โฮโมเซเปียน ที่ชอบ DCA ทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด แล้วนะครับสำหรับต้นเดือนชิลๆแบบนี้ทุกคนมีเป้าหมายสำหรับชาว DCA อยู่แน่นอนครับ พวกเราจะต้องเจียนเงินจากเงินเดือนของแต่ละคนนะครับ มาลงในสินทรัพย์ของพวกเรานั่นเองครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ฟังก์ชันเทรดเลยนะทุกคน โอเคปั๊บ แล้วก็เลือกตอนนี้ โอ้โห bitcoin นี่อยู่ที่ล้านหกหมื่นนะครับ เดือนที่แล้วช้อนไปตอนล้าน ล้านหนึ่งหกหมื่นอันนี้ลดมาล้านหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ลดมาแสนหนึ่งเออ เดือนนี้ลดมาแสนหนึ่งเนาะเราก็ครับตามเป้าหมายครับ ทุกเดือนเราช้อนอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้น สำหรับใครที่ กำลัง DCA อยู่ก็ลุยไปด้วยกันนะครับ ถ้าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนแผนก็ตามนี้แหละครับ กดไปที่ Market เนาะกดไปที่ Market เลยอ่ะกดมาที่ Market ละ ปึ๊บ หนึ่งพันนะครับ เดือนนี้ก็ชิวๆ DCA ไปอีกพันหนึ่ง เถื่อนแม่ด่าก็เลยเรียบร้อยครับสำหรับการ DCA เดือนนี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ DCA หรือใครที่มีเป้าหมาย ใครที่เป็นสายระยะยาวอย่างพวกเรานะครับ ก็ ทำตามเป้าหมายกันนะครับ ก็โอเค สู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ